สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้จะพามาทำยำวุ้นเส้นใส่ไส้กรอกจ้า แล้วก็ใส่หมูลวกนำจ้า มาจ้า มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า อันดับแรกจ้า น้ำซุปจ้า ที่เฮาต้มใส่กับรสดีไว้เนาะจ้า ใส่ผงปรุงรสน่ะนะจ้า ใส่พริกแดงจ้า พริกแดงที่โขลกไว้ลงไปจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาล 2 ช้อนจ้า ใส่น้ำปลา น้ำกระเทียมดองจ้า แล้วก็ผงชูรสจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า คนให้น้ำตาลละลายเลยเด้อจ้า พอน้ำตาลละลายแล้วจ้ะ ก็ใส่น้ำบักนาวลงไปจ้า ตัวนี้น้ำบักนาวคั้นสดเด้อจ้า ซิมเบิ่งรสจ้า เอารสตามใจชอบเนาะจ้า
แซ่บ
อันนี้บ่นัวเนาะจ้า ก็ใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปจ้า
ใส่นี่บ่
แซ่บแล้วจ้า บัดนี้เราก็จะมาใส่ฮอทดอกจ้า หรือว่าไส้กรอกเนาะจ้า ที่เราลวกไว้จ้า กับหมู หมูลวกจ้า
ประทานง่าย
คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า สีแดงเป็นตาแซ่บบ่จ้า
โอ้โห
ใส่วุ้นเส้นลงไปจ้า วุ้นเส้นที่เราลวกไว้จ้า
เกินไปหัวหน้า บ่ใส่เบิดดอกเว้ย หลายแฮง
คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า แล้วเราจั่งสิมาใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปเนาะจ้า จั่งสิเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ยำวุ้นเส้นจ้า ใส่ไส้กรอกแล้วก็หมูลวกเนาะจ้า
แซ่บแฮง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจนจบเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า
ทีละ ใส่ผักลงไปบาดนี้ หัวหอม ขึ้นฉ่าย บักเขือเทศจ้า เล่โคเล่ให้เข้ากันบาดนี้ ก็กินข้าวแล้วมื้อนี้ แซ่บแล้ว เทบึ้มลงเลย โอ้ สีแดงเป็นตาย้านบ่ อ้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า ยำวุ้นเส้นใส่ไส้กรอก แล้วก็ใส่หมูลวกลงไปนำจ้า ขอบคุณจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
นำก็มี